สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเมืองเพจรัฐ Arizona ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นั่นก็คือ Horseshoe Bend นะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี้เรียกว่า Horseshoe Bend นะครับ เป็นส่วนโค้งของแม่น้ำโคโลราโด มีลักษณะคล้ายรูปเกือกม้านะครับ ซึ่งมีน้ำสีเขียวเข้ม ปนสีน้ำเงินไหลอยู่เบื้องล่างนะครับ และมีความสูงมากกว่า หนึ่งพัน ฟุตนะครับ เป็นหน้าผาหินสีน้ำตาลอมแดงนะครับ ทำให้ทัศนียภาพที่นี่สวยงามลงตัวเป็นอย่างมาก มองยังไงก็ไม่เบื่อนะครับ นี่ครับคือบริเวณหน้าผาเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรกั้นนะครับ แต่ขอบอกเลยนะครับว่าความสูงนี่โอ้โหสูงมากๆเป็นพันๆนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ จะมีเรือลำเล็กๆอยู่ข้างใต้นะครับ นั่นนะครับจะเป็นเรือลำเล็กๆวิ่งอยู่ข้างใต้นะครับ บ่งบอกถึงความสูงมากนะครับ เราดูจากวิดีโอหรือดูจากรูปอาจจะไม่สูงมากนะครับ แต่ที่จริงถ้าเราได้ไปสถานที่จริงนี้ก็คือสูงเป็นอย่างมากแล้วก็น่ากลัวด้วยนะครับ Horseshoe Bend นะครับ เป็นคำเรียกหน้าผาที่สูงมากๆ หนึ่งพัน ฟุต เราจะสังเกตนะครับว่าลักษณะการโค้งของแม่น้ำโคโลราโดเป็นรูปเกือกม้านะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามเป็นอย่างมาก สถานที่แห่งนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของรัฐ Arizona นะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากมายนะครับ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่กลางทะเลทรายที่เมืองเพจนะครับ ซึ่งมีลานจอดรถกว้างมาก เราก็ต้องเดินเท้าเข้ามาอีกประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ กว่าจะมาถึงนะครับ บริเวณนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ ไม่มีอะไรกั้น ถ้าเราเข้าใกล้ก็สามารถตกลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งมันสูงเป็นอย่างมาก มากกว่า หนึ่งพัน ฟุตนะครับ แต่ความสวยงามทางธรรมชาติที่บันดาลนะครับ การเดินทางมาเที่ยวถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่าเป็นอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ